หน่วยที่ 5 โปรแกรม Microsoft Word สาระการเรียนรู้ 1. การเรียกเปิดโปรแกรม Microsoft Word 2019 2. ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word 2019 3. การใช้แท็บริบบอน 4. การบันทึกเอกสาร 5. การเปิดเอกสาร 6. การปิดเอกสารและออกจากโปรแกรม โปรแกรม Microsoft Word โปรแกรม Microsoft Word 2019 เป็นโปรแกรมประมวลผลคำหรือประเภท Word Processing เน้นการใช้งานทางด้านเอกสาร ซึ่งลักษณะของโปรแกรมจะจำลองหน้ากระดาษที่ใช้พิมพ์งานทั่วไป สามารถสร้างงานเอกสารได้หลากหลายรูปแบบ เช่น รายงาน หนังสือ วิทยานิพนธ์ แผ่นพับใบเสร็จ เป็นต้น Microsoft Word 2019 ได้มีการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิม สามารถเชื่อมต่อไปยังคลาวด์ได้ ทำให้สะดวกเมื่อจำเป็นต้องทำงานนอกสถานที่ และยังสามารถแชร์เอกสารให้กับผู้อื่นเข้ามาดู หรือแก้ไขเอกสารที่อยู่ในคลาวด์ได้อีกด้วย การเรียกเปิดโปรแกรม Microsoft Word 2019 วิธีที่ 1 การเปิดโปรแกรมจาก Start Menu 1. คลิกปุ่ม Start บนแท็บ Taskbar 2. เลือก Word 2019 วิธีที่ 2 การดับเบิลคลิกที่ไอคอนสัญลักษณ์ Microsoft Word 2019 1. เมื่อเข้าสู่โปรแกรมจะพบหน้าต่างเริ่มต้นของโปรแกรม ซึ่งมีเทมเพลตให้เลือกตามความต้องการ หากเลือกใช้เทมเพลตรูปแบบของเอกสาร จะเป็นเอกสารที่มีการจัดรูปแบบเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าหากไม่ต้องการใช้เทมเพลตให้เลือกที่ Blank Document จะได้รูปแบบเอกสารว่างเปล่า ไม่มีการจัดรูปแบบใดๆทั้งสิ้นดังภาพด้านล่างนี้ 2. เมื่อคลิกเลือก Blank Document จะพบหน้าต่างและพื้นที่สำหรับจัดการเอกสารต่างๆ ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word 2019
1. คลิก Access Toolbar 2. Title Bar 3. Ribbon 4. Status Bar 5. View Bar 6. Document Window 7. Cursor 8. Ribbon Display Option 9. Control Menu 10. Scroll Bar 11. Sign In 12. Share 13. Ruler 1 Quick Access Toolbar
หรือแท็บคำสั่งด่วนเป็นแถบเครื่องมือสำหรับเรียกใช้งานได้อย่างรวดเร็วสามารถเพิ่มปุ่มคำสั่งที่ใช้งานบ่อยๆ ไว้ในแถบเครื่องมือนี้ได้ โดยคลิกเลือกที่ Customize Quick Access
2 Title Bar
เป็นแท็บแสดงชื่อโปรแกรมและชื่อไฟล์ปัจจุบันที่เปิดใช้งานอยู่
3 Ribbon
เป็นแท็บที่รวบรวมคำสั่งต่างๆ ของเมนูหรือทูลบาร์
4 Status Bar
เป็นแถบแสดงสถานการณ์ทำงานปัจจุบันบนหน้าจอ แสดงหน้าปัจจุบัน กำหนดหน้าทั้งหมดจำนวนคำในเอกสาร การตรวจสอบความผิดพลาดของคำในเอกสารและภาษาที่กำลังใช้งาน
5 View Bar
เป็นแท็บแสดงมุมมองเอกสารในแบบต่างๆ เปอร์เซ็นต์ในการปรับย่อและขยายของเอกสาร
6 Document Window
พื้นที่สำหรับทำงานมีลักษณะเหมือนกระดาษ ขนาดจะเปลี่ยนไปตามการตั้งค่าขนาดหน้ากระดาษ
7 Cursor
เป็นตัวแทรกข้อความ แสดงตำแหน่งของการเริ่มพิมพ์เอกสาร หรือตำแหน่งเริ่มต้นของการแก้ไขเอกสาร เป็นลักษณะเส้นสีดำกระพริบขอตำแหน่งที่จะใส่ข้อความ
8 Ribbon Display Option
เป็นแท็บควบคุมการแสดงริบบอน มี 3 ลักษณะคือ 1. ซ่อนริบบอนอัตโนมัติ 2. แสดงแท็บริบบอนเท่านั้น 3. แสดงแท็บริบบอนและคำสั่งไว้ตลอด
9 Control Menu
เป็นแท็บควบคุมหน้าต่างโปรแกรม มี 3 ปุ่ม คือ 1. ปุ่ม Minimize ทำหน้าที่ย่อหน้าต่างโปรแกรม 2. ปุ่ม Maximize ทำหน้าที่ขยายหน้าต่างโปรแกรมให้เต็มหน้าจอ และเมื่อหน้าจอขยายปุ่ม Maximize จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Restore Down ทำหน้าที่ย่อหน้าต่างโปรแกรมให้เล็กลง 3. ปุ่ม Close ทำหน้าที่ปิดโปรแกรมและออกจากโปรแกรม
10 Scroll Bar
ทำหน้าที่เลื่อนมุมของเอกสารทั้งในแนวตั้งและแนวนอน เมื่อเอกสารนั้นใหญ่เกินขอบของจอภาพ
11 Sign In
สำหรับลงชื่อเข้าใช้งาน Office โดยใช้อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือในการลงชื่อเข้าใช้งาน ซึ่งจะช่วยให้เข้าถึงเอกสารต่างๆ ที่มีการบันทึกบนคลาวด์ได้ทุกอุปกรณ์ที่มีการลงชื่อเข้าใช้งาน
12 Share
สำหรับไว้แบ่งปันเอกสารที่อยู่บนคลาวด์ให้ผู้อื่นเข้ามาดูและแก้ไขเอกสารนั้นได้ และยังสามารถดูประวัติการแก้ไขของบุคคลอื่นได้
13 Ruler
ไม้บรรทัดในแนวนอนและแนวตั้ง เป็นตัวช่วยในการตั้งค่าตัวหยุดแท็บ การจัดแนววัตถุภายในเอกสาร และยังสามารถใช้วัดระยะของวัตถุบนเอกสาร การใช้งานแท็บ Ribbon เมนูไฟล์เป็นเมนูที่ใช้เปิดเมนูพื้นฐานของโปรแกรม ประกอบด้วยคำสั่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1 Info 2 New 3 Open 4 Save 5 Save As 6 Print 7 Share 8 Export 9 Close 10 Account 11 Option เมนูไฟล์ประกอบด้วยคำสั่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1 Info เป็นส่วนที่แสดงข้อมูลของเอกสารนั้น เช่น รุ่นของเอกสารจากการบันทึก ขนาดของไฟล์จำนวนหน้าของเอกสาร ชื่อเรื่อง ชื่อผู้สร้างเอกสาร และเวลาการเรียกใช้ไฟล์หรือแก้ไขล่าสุด 2 New เป็นเมนูสำหรับสร้างเอกสารใหม่ 3 Open เป็นเมนูสำหรับเปิดเอกสารเก่าขึ้นมาใช้งาน 4 Save เป็นเมนูสำหรับบันทึกเอกสาร 5 Save As เป็นเมนูสำหรับบันทึกเอกสารที่เคยบันทึกแล้ว บันทึกเป็นชื่อใหม่หรือรูปแบบเอกสารใหม่ 6 Print เป็นเมนูสำหรับสั่งพิมพ์เอกสาร และดูเอกสารก่อนพิมพ์ 7 Share เป็นเมนูสำหรับแบ่งปันเอกสารแบบออนไลน์กับผู้อื่น ผ่านทาง OneDrive อีเมล การนำเสนอแบบออนไลน์ และบทความออนไลน์ 8 Export เป็นเมนูสำหรับบันทึกไฟล์เอกสารให้เป็นไฟล์ PDF หรือ XPS 9 Close เป็นเมนูสำหรับปิดเอกสารและปิดโปรแกรม 10 Account เป็นเมนูสำหรับลงชื่อเข้าใช้และใส่คีย์ของ Microsoft Office 11 Option เป็นเมนูสำหรับกำหนดค่าพื้นฐานต่างๆ สำหรับการทำงานในโปรแกรม เมนู Home เป็นกลุ่มคำสั่งมาตรฐานที่ใช้งานบ่อยๆ เกี่ยวกับการจัดรูปแบบตัวอักษร การคัดลอก การจัดรูปแบบตัวอักษร การจัดตำแหน่งข้อความ การสร้างลักษณะข้อความ การค้นหา และการแทนที่ เมนู Insert เป็นกลุ่มคำสั่งในการแทรกงานต่างๆ ได้แก่ การแทรกหน้ากระดาษ การแทรกตาราง การแทรกรูปภาพ การแทรกรูปร่างต่างๆ การแทรกแผนภูมิ การแทรกการเชื่อมโยง การแทรกข้อความคิดเห็น การแทรกหัวกระดาษและท้ายกระดาษ การแทรกท้ายเลขหน้า การแทรกกล่องข้อความ การแทรกสัญลักษณ์และสมการ เมนูดีไซน์เป็นกลุ่มคำสั่งของการออกแบบได้แก่ การจัดรูปแบบของข้อความ การจัดรูปแบบพื้นหลังของเอกสาร เช่น ลายน้ำ สีพื้นหลัง และเส้นขอบ เป็นต้น เมนู Layout เป็นกลุ่มคำสั่งการตั้งค่าเค้าโครงของเอกสาร ได้แก่ การตั้งค่าหน้ากระดาษ เช่น ระยะขอบการวางแนวของเอกสาร ขนาดเอกสาร คอลัมน์ เป็นต้น รวมถึงการตั้งค่าระยะห่างของบรรทัด การเยื้อง และการจัดเรียงข้อความในลักษณะต่างๆ เมนู Reference กลุ่มคำสั่งสำหรับการอ้างอิง ได้แก่ การสร้างสารบัญ การแทรกอ้างอิงแบบเชิงอรรถ การแทรกข้อมูลอ้างอิงและบรรณานุกรม การแทรกคำอธิบายภาพ และการแทรกดัชนี เมนู Mailings เป็นกลุ่มคำสั่งสำหรับการสร้างจดหมายเวียน เมนู Review กลุ่มคำสั่งการตรวจทานเอกสาร ได้แก่ การพิสูจน์อักษร การใส่ข้อคิดเห็นในเอกสาร การติดตามการเปลี่ยนแปลงในเอกสาร การตั้งค่าป้องกันเอกสาร เมนู View เป็นกลุ่มคำสั่งการแสดงผลของโปรแกรม ได้แก่ มุมมองของโปรแกรม การแสดงไม้บรรทัด เส้นตาราง บานหน้าต่างนำทาง การย่อและขยายหน้าต่างโปรแกรม การบันทึกเอกสารมีวิธี ดังนี้ กรณีการบันทึกเอกสารครั้งแรก 1. คลิกเลือกเมนู File 2. คลิกเลือกคำสั่ง Save As 3. คลิกเลือก Browse เพื่อเลือกตำแหน่งของไดรฟ์หรือโฟลเดอร์ที่จะเก็บไฟล์เอกสาร 4. ปรากฏ Dialog Box ของ Save As เลือกตำแหน่งของไดรฟ์หรือโฟลเดอร์ที่จะเก็บไฟล์เอกสาร 5. ตั้งชื่อไฟล์เอกสาร 6. กำหนดประเภทของไฟล์เป็น Word Documents 7. คลิก Save เพื่อบันทึกไฟล์เอกสาร กรณีบันทึกเอกสารในครั้งต่อต่อไป คลิกปุ่ม Save บนแท็บ คลิก Access Toolbar การเปิดเอกสาร การเปิดเอกสารที่มีการบันทึกไว้ขึ้นมาใช้งาน หรือนำมาแก้ไขเพิ่มเติม สามารถทำได้ ดังนี้ 1. คลิกที่เมนู ไฟล์ 2. คลิกเลือกคำสั่ง Open 3. คลิกเลือก Browse เพื่อค้นหาตำแหน่งของไดรฟ์หรือโฟลเดอร์มาเก็บไฟล์เอกสารเอาไว้ 4. ค้นหาตำแหน่งของไดรฟ์หรือโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์เอกสารเอาไว้ 5. เลือกไฟล์เอกสารที่ต้องการบันทึก 6. คลิก Open เพื่อเปิดไฟล์เอกสาร การปิดเอกสารและออกจากโปรแกรมมีวิธี ดังนี้ กรณีปิดเอกสารและโปรแกรมโดยใช้เมนูไฟล์ 1. คลิกเลือกเมนูไฟล์ 2. คลิกเลือกคำสั่ง Close หากยังไม่ได้บันทึกเอกสารที่มีการแก้ไขจากเดิมโปรแกรมจะมีกล่องโต้ตอบแจ้งเตือนให้มีการบันทึกเอกสาร ถ้าต้องการบันทึกเอกสารให้เลือก Save ถ้าไม่ต้องการบันทึกเอกสารให้เลือก Don't Save ถ้าหากต้องการกลับไปแก้ไขเอกสารเพิ่มเติมหรือยกเลิกการออกจากโปรแกรมให้เลือก Cancel กรณีปิดเอกสารและโปรแกรมโดยใช้ปุ่ม Close โดยคลิกปุ่มกากบาทที่ปุ่มขวามือด้านบน ถ้าหากยังไม่ได้บันทึกเอกสารที่มีการแก้ไขจากเดิมโปรแกรมจะมีกล่องโต้ตอบแจ้งเตือนให้มีการบันทึกเอกสารเช่นเดียวกับการปิดเอกสารและโปรแกรมโดยใช้เมนู ไฟล์